วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่อง ก็คือ เมืองไทยแสงแดดเปรี้ยงแต่ว่าคนไทยขาดวิตามินดีเยอะถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ เมืองไทยแสงแดดเปรี้ยงแต่คนไทย ขาดวิตามินดีถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องความร้อนของแสงแดด ตลอดปี แต่ในกลุ่มที่มีการตรวจวัดระดับวิตามินดีในร่างกายกลับพบว่า ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยมีการขาดวิตามินดี เหตุสำคัญจากพฤติกรรม ทำให้มีความเสี่ยงต่อสุขภาพและโรคต่างๆแต่ก็ใช่ว่าการได้รับมากเกินไปจะเป็นเรื่องดีแต่ว่ามันจะขาดมากกว่าได้ นะครับ แล้วก็ ประโยชน์ของวิตามินดีมีอะไรบ้างล่ะ นะครับ วิตาวิตามินดีนับเป็นวิตามินเดียวที่ร่างกายสร้างเองได้ นะครับ จากแสงแดด นะครับ ถ้าโดนแสงแดด วันหนึ่งสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็โอเคละ โดยเฉพาะช่วง สิบโมงบ่ายสองอะไรพวกนี้ ซึ่งประโยชน์ของวิตามินดีที่มีต่อร่างกาย ช่วยทำให้แคลเซียมที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีขึ้น นะครับ แล้วก็ช่วยลดความเครียดแล้วก็ ต้านภาวะซึมเศร้าได้ <coughs> ช่วยในการทำให้นอนหลับดีขึ้น ช่วยลดอาการปวดรูมาตอยด์อะไรได้ช่วยลดการทำงานของระบบการสังเคราะห์ฮอร์โมน นะครับช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย นะครับอันนี้สำคัญมาก ช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้โรคภูมิแพ้ตัวเองอะไรพวกนี้ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนและกระดูกบาง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดความดันโลหิตช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจด้วย นะครับ คนไทยคนไทยขาดวิตามินดีกันเยอะนะครับ ในมีการตรวจ สุขภาพที่โรงพยาบาลเวชธานีเนี่ยในการตรวจระดับวิตามินดีของแต่ละบุคคลเนี่ย กระทำด้วยการตรวจเลือด จะเห็นชัดทุกวันนี้ส่วนใหญ่ที่เขามารับการตรวจจะพบว่าขาดวิตามินดีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่ในผู้ที่มารับการตรวจอะไรพวกนี้ เพราะการทำงานจะอยู่ในออฟฟิศจึงไม่ค่อยเจอแดด นะครับ หลีกเลี่ยงแสงแดดตลอด นะครับเพราะต้องการปกป้องผิวพรรณซึ่งแพทย์จะพิจารณาและให้วิตามินดีเสริมที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล สอดคล้องกับที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาลัยมหาวิทยาลัยมหิดลอะไรพวกนี้ได้เคยเผยแพร่ข้อมูลเรื่อง วิตามินดีภัยเงียบในคนไทยไว้ว่าในเขตเมืองจะขาดวิตามินดีมากกว่าเขตนอกเมือง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่มีการขาดวิตามินดีน้อยกว่าในภาคกลาง คนกลุ่มอายุน้อยจะขาดวิตามินดีมากกว่า ซึ่งข้อมูลนี้จะตรงกันกับประเทศในเอเชียเช่นเกาหลีใต้มาเลเซีย อาจจะเป็นเพราะว่าประชากรวัยหนุ่มสาวแถบนี้มีแนวโน้มที่จะหลบแดดกันมากกว่าผู้สูงอายุ และที่น่าห่วงคือเด็กรุ่นใหม่ที่มีกิจกรรมต่างๆไม่ค่อยได้สัมผัสแสงแดดไม่ว่าจะเล่นกีฬาว่ายน้ำก็อยู่ในที่ร่ม ทั้งๆที่ร่างกายสร้างกระดูกในช่วงอายุ ยี่สิบ ปีแรก และวิตามินดีจะมีความสำคัญในการเสริมสร้างกระดูกและการเติบโตนะครับ ทั้งนี้สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยได้ทำการสำรวจภาวะโภชนาการและพัฒนาการของเด็กไทยอายุตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบสอง ขวบ ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการสำรวจภาวะโภชนาการและสุขภาพเด็กในภูมิภาคอาเซียน สี่ ประเทศคือไทยมาเลเซียเวียดนามและอินโดนีเซีย ในในส่วนของประเทศไทยได้ทำการเก็บตัวอย่างเด็กจำนวน สามพันหนึ่งร้อย คน ในกทมลพบุรีเชียงใหม่พังงาศรีสะเกษและกาฬสินธุ์เมื่อราว สิบ ปีก่อน ก็พบว่าเด็กไทยขาดวิตามินดีสูงเพิ่มขึ้นจากเมื่อ สิบ ปีที่แล้วถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย และในจำนวนหนึ่งในสามของเด็กที่ได้ทำการทำการสำรวจทั้งหมดเนี่ย และในอีกสามประเทศที่เข้าร่วมโครงการก็กำลังประสบปัญหาแบบเดียวกันนะครับ เห็นหรือยังว่าวิตามินดีนี่มันสำคัญมาก เป็นปัญหามากเลยนะครับ ขาดกันเยอะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้โดนแดด เราไม่ออกกำลังกายนะครับสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าโดนแดดวันละสิบห้านาทีก็โอเคแล้ว ช่วงสิบโมงบ่ายสองอะไรพวกนี้ สิบ สิบห้านาทีก็ถือว่าโอเคแล้ว ต้องใส่เสื้อผ้าน้อยๆ แล้วก็ไปเดินแดดสักสิบห้านาทีอะไรพวกนี้ก็โอเคแล้ว ช่วยได้มากนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ